บทที่ สี่ ผู้พยากรณ์ ในวัฒนธรรมโบราณหลายแห่งผู้พยากรณ์หมายถึงผู้ที่รับการเปิดเผยจากพระเจ้าและสื่อสารพระประสงค์ของพระองค์ตามคำนิยามนี้คนจิ๋วผู้ค้นพบไม้กายสิทธิ์ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเข้าข่ายนี้ ในโลกเกมพิกเซลลู่เหยาก็ต้องการคนที่เข้าใจความหมายของเขาด้วยเช่นกันแม้เข้าใจได้เพียงเล็กน้อยก็ยังดีกว่าให้คนจิ๋วกลุ่มหนึ่งคาดเดาอย่างหัวไม่ขึ้นเขาไม่อยากเห็นทารกปรากฏในช่องเครื่องบูชาอีกแล้ว ลู่เหยาคลิกใช่ บนหน้าจอแสดงข้อความ ผู้พยากรณ์คนแรกปรากฏขึ้นในชนเผ่ากระเทียมภายใต้การนำและอิทธิพลของผู้พยากรณ์ทุกคนมีสติปัญญาเพิ่มขึ้นเล็กน้อย เมื่อลู่เหยาใช้งานแล้วมีแสงสีขาวส่องสว่างรอบตัวคนจิ๋วเครื่องหมายคำถามเหนือหัวเขาก็กลายเป็นหลอดไฟส่องสว่าง คำว่าผู้พยากรณ์ปรากฏลอยอยู่เหนือศีรษะของคนจิ๋ว ผู้พยากรณ์คุกเข่ากราบไหว้หน้ารูปปั้นเทพเจ้าแล้วเดินออกจากศาสนสถาน ทันทีที่เขาปรากฏตัวคนจิ๋วทั้งหมดต่างล้อมรอบเขาราวกับรู้ว่าเขาได้รับพระคุณจากเทพเจ้าแล้ว ผู้พยากรณ์กล่าวว่าเครื่องบูชาที่เทพเจ้าต้องการคือสิ่งของวิเศษที่พวกเราไม่เข้าใจและไม่สามารถควบคุมได้ต่อไปทุกคนจงจดจำไว้หากเห็นสิ่งที่คล้ายคลึงกันจงถวายแด่เทพเจ้าแล้วจะได้รับพระคุณจากพระองค์ ผู้พยากรณ์พูดได้ถูกต้อง เชื่อฟังผู้พยากรณ์ สิ่งของวิเศษออกไปหาสิ่งของวิเศษกัน หมูป่าวิเศษข้ารู้จักมันหมูป่าสีขาวตัวหนึ่งที่ไม่เคยมีใครจับมันได้ ข้าเคยเห็นปลาวิเศษในน้ำมันจะกินทั้งเนื้อและกระดูกเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากเทพองต้องชอบแน่นอน ลู่เหยามองคนจิ๋วสองคนที่พูดท้ายสุดอย่างไร้เสียง พวกเขาสวมเสื้อเกราะหนังแม้ไม่มีเครื่องหมายหรือชื่อใดๆลู่เหยารู้ได้ทันทีว่าต้องเป็นพี่น้องคู่หมูหมูปลา สองคนนี้หมกมุ่นกับหมูและปลามากเหมือนหิ่งห้อยตอนกลางคืนเด่นสะดุดตาเป็นอย่างยิ่ง แม้ผู้พยากรณ์จะบอกคนอื่นๆถึงลักษณะของเครื่องบูชาแล้วแต่ในสามชั่วโมงถัดมาไม่มีคนจิ๋วคนไหนค้นพบสิ่งที่คล้ายคลึงกันคนจิ๋วส่วนใหญ่ต่างกลับไปใช้ชีวิตปกติปลูกกระเทียมและสตรอเบอรี่แล้วกินมันอีกครั้ง ไม่นานมานี้มีทารกเกิดใหม่สองคนในหมู่บ้านคนจิ๋วเริ่มจัดคนมาดูแลทารกทั้งสองคนนี้ สิ่งเดียวที่ลู่เหยาสามารถดำเนินการและชี้นำได้คือผู้พยากรณ์เท่านั้นแต่เขาก็แค่ย้ายตำแหน่งของผู้พยากรณ์ไปยังจุดที่กำหนดเท่านั้น ส่วนผู้พยากรณ์จะเข้าใจหรือไม่จะค้นพบอะไรก็ต้องขึ้นอยู่กับความเข้าใจของตัวเขาเอง หลังจากจดจ่อมองหน้าจอไปจนถึงหกโมงครึ่งตอนเย็นลู่เหยารู้สึกหิวขึ้นมา เขาลงไปชั้นล่างที่ร้านอาหารเล็กๆสั่งข้าวผัดพริกหยวกกินเนื้อหมูเขากลืนกินอย่างรวดเร็วแล้วรีบกลับมาอีกครั้ง บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ชนเผ่ากระเทียมมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ หมีดำตัวหนึ่งไม่รู้มาจากไหนบุกเข้ามาในหมู่บ้านมันทำลายแปลงเกษตรสองแปลงและบ้านหลังหนึ่งมีศพของคนจิ๋วสองคนนอนอยู่บนพื้น ส่วนใหญ่คนจิ๋วซ่อนตัวอยู่หลังศาสนสถานกลัวจนตัวสั่นผู้พยากรณ์ยืนอยู่ข้างศาสนสถานอุ้มทารกสองคนของหมู่บ้านไว้ หมีดำมีขนาดใหญ่กว่าคนจิ๋วสองสามเท่าสำหรับพวกเขาแล้วมันคือสัตว์ประหลาดชนิดหนึ่งมันกำลังกัดกินศพของคนจิ๋วที่นอนอยู่บนพื้น ลู่เหยาโกรธมาก เพื่อนเอ๋ยรอทารกใหม่มาได้อย่างยากลำบากยังคาดหวังให้เพิ่มศรัทธาด้วย นายเพิ่งมาก็ลดประชากรให้ฉันไปสองคนแล้วอยากตายสินะ กินฟ้าผ่าของฉันไป ขณะที่เขากำลังจะลั่นสายฟ้าก็สังเกตเห็นว่าสถานการณ์ผิดปกติ มีคนจิ๋วในหมู่บ้านสองคนเผชิญหน้ากับหมีดำพวกเขาสวมเสื้อเกราะหนังถือไม้เท้าคนหนึ่งอยู่ด้านหน้าอีกคนอยู่ด้านหลังวนรอบหมีดำตีหัวและก้นของมันอย่างต่อเนื่อง พวกเขาเคลื่อนที่ไปพร้อมๆกันปากก็ตะโกนว่า พลังของหมู ข้าคล่องแคล่วเหมือนปลา พี่น้องหมูปลาอีกแล้ว ลู่เหยาลำบากใจเล็กน้อย ถ้าใช้สายฟ้าตอนนี้คนจิ๋วสองคนอาจจะกลายเป็นเถ้าถ่านไปด้วยเหมือนหัวหน้าพวกชนเผ่าป่าที่ใส่หมวกเขาวัวคนนั้นต้องให้พวกเขาห่างกันมากกว่านี้ประชากรของหมู่บ้านไม่อาจสูญเสียไปมากกว่านี้ได้ ลู่เหยาตัดสินใจรอดูต่อ คนจิ๋วสองคนเคลื่อนไหวอย่างคล่องแคล่วพวกเขาผลัดกันทำงานคนหน้าตีและวิ่งหนีคนก็เข้าโจมตีต่อทำให้หมีดำถูกจู่โจมทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ไม้เท้าไม่ได้สร้างความเสียหายมากนะกลับทำให้หมีดำรู้สึกฉุนเฉียวมากกว่าเครื่องหมายเปลวไฟโกรธปรากฏขึ้นเหนือหัวของมัน มันทิ้งศพที่กัดกินอยู่แล้วไล่ล่าคนจิ๋วสองคนอย่างบ้าคลั่งแต่ครั้งนี้คนจิ๋วสองคนไม่ได้ดึงดูดมันอีกต่อไปแต่วิ่งหนีเข้าป่าไปด้วยกัน ลู่เหยาเข้าใจแล้ว คนจิ๋วสองคนพยายามหลอกล่อให้หมีดำไล่ออกไปเพื่อหลีกเลี่ยงการทำร้ายคนอื่นเพิ่ม ปกติแล้วพี่น้องหมูปลาดูเหมือนจะไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่แต่เมื่อเจอเรื่องใหญ่พวกเขาก็เอาจริงแฮะ ลู่เหยาเลือกสายฟ้าทันทีเขาคาดคะเนทิศทางที่หมีดำจะวิ่งเข้าป่าและพยายามให้อานุภาพห่างจากพี่น้องหมูปลาให้มากที่สุด ฟ้าผ่าสีเงินลอยลงมาจากฟ้า หมีดำถูกฟ้าผ่าลงกลางหัวล้มลงทันทีร่างกายเป็นสีดำเกรียมพ่นควันออกมา หลังจากโดนฟ้าผ่าพี่น้องหมูปลาก็ล้มลงด้วยแต่หลังจากผ่านไป สองสาม วินาทีพวกเขาก็ลุกขึ้นมาอีกครั้ง ลู่เหยาถอนหายใจโล่งมอกดูเหมือนพวกเขายังมีชีวิตอยู่ เมื่อเห็นหมีดำถูกฟ้าผ่าฆ่าตายคนจิ๋วทุกคนต่างชูแขนขึ้นเฮและมีรอยยิ้มปรากฏเหนือศีรษะ มีเพียงผู้พยากรณ์ที่เครื่องหมายคำถามปรากฏขึ้นเหนือหัว ลู่เหยาคลิกที่เครื่องหมายคำถาม ผู้พยากรณ์กำลังครุ่นคิดทำไมหมีถึงออกมาจากป่าลึกหมีตัวใหญ่ขนาดนี้ไม่เคยเห็นแถวนี้มาก่อน มันมาจากที่ไหนกันแน่ทำไมถึงบุกเข้ามาโจมตีชนเผ่ากระเทียมอย่างกระทันหัน เขายื่นเด็กในอ้อมแขนให้คนจิ๋วข้างๆแล้วเดินไปที่ร่างดำเกรียมของหมีดำจากนั้นเครื่องหมายอัศเจรีก็ปรากฏขึ้นเหนือศีรษะของผู้พยากรณ์ ไม่ใช่หมี ศพหมีเกรียมกลายเป็นคนจิ๋วที่ตายไปคนจิ๋วในหมู่บ้านตกใจกันใหญ่ เป็นผู้นับถือปีศาจ คนที่นับถือปีศาจกลายร่างเป็นหมี เพราะฉะนั้นจึงโจมตีหมู่บ้านเขาต้องการทำลายศาสนสถานและโจมตีพวกเรา ปีศาจกินคน น่ากลัวจริงๆปีศาจปีศาจน่ากลัวที่นี่มีปีศาจข้าต้องออกไปจากที่นี่ ในนั้นมีคนจิ๋วสามคนหนีไปทันที ตัวเลขประชากรที่มุมขวาบนกลายเป็นยี่สิบห้า คน ค่าความศรัทธาลดลงสามหน่วยเมื่อคิดรวมกับการใช้ฟ้าผ่ายี่สิบหน่วยความศรัทธาก่อนหน้านี้และการเพิ่มจากไม้กายสิทธิ์ปัจจุบันเหลือศรัทธาในศาสนสถานรวมเจ็ด หน่วย ลู่เหยาเกาหัว ใช้ความพยายามทั้งวันย้อนกลับไปอีกครั้ง เป็นเทพไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเนี่ย สิ่งที่ทำให้เขาสนใจมากกว่าคือองค์ประกอบปีศาจที่เพิ่งปรากฏขึ้นมาใหม่ ฟังดูแล้วปีศาจดูเหมือนจะเป็นศัตรูกับเทพหมู่บ้านของเขาเพิ่งสร้างไม่นานก็ถูกสาวกปีศาจมาโจมตีแล้วไม่รู้ว่าจะเป็นเหตุการณ์บังเอิญหรือถูกจับตาดูอยู่กันแน่ สิ่งที่แน่ใจได้คือในอนาคตจะต้องเจอกับปีศาจแน่นอน ผู้พยากรณ์พบจดหมายฉบับหนึ่งในศพของสาวกปีศาจ ในจดหมายระบุว่าเป้าหมายคือหมู่บ้านในป่าฉวยโอกาสตอนที่นายพรานออกไปล่าสัตว์พยายามฆ่าคนให้ได้มากที่สุด เครื่องหมายคำถามเหนือหัวของผู้พยากรณ์กลายเป็นหลอดไฟส่องแสง ข้าเข้าใจแล้วสาวกปีศาจที่แปลงร่างเป็นหมีดำตัวนี้หาเป้าหมายผิดที่คิดว่าหมู่บ้านพวกเราเป็นหมู่บ้านในป่าเลยโจมตีพวกเราพวกเขามีเป้าหมายที่หมู่บ้านในป่าพวกเรายังปลอดภัยอยู่ คนจิ๋วที่หวาดกลัวเหล่านั้นเพิ่งจะสงบลงตอนนี้ จากนั้นคนจิ๋วก็เริ่มซ่อมแซมบ้านและแปลงเกษตรกรรมที่ถูกทำลายพากันวุ่นวายขึ้นมา ลู่เหยาเปิดหน้าจอศาสนสถานและพบว่าในช่องของประธานยังมีกระเทียมอยู่นี่หมายความว่าเขายังคงไม่สามารถให้ความช่วยเหลือระยะไกลได้ ส่วนด้านล่างของช่องเครื่องบูชาว่างเปล่าคนจิ๋วในหมู่บ้านก็ไม่ได้ส่งเครื่องบูชาใหม่มา สิ่งที่ทำให้เขาแปลกใจคือมีคนจิ๋วอีกสองคนเข้ามาในศาสนสถาน เทพผู้ยิ่งใหญ่มีผู้ศรัทธาสองคนที่ทำความดีอย่างโดดเด่นเหนือกว่าผู้อื่นพระองค์จะแปลงร่างพวกเขาเป็นวีรบุรุษหรือไม่ ใช่ไม่